แล้วก็ที่สำคัญคือ เราก็ทาบว่าเราจะให้มันเป็นตัวที่ออกมาเท่าไหร่ ใช่ไหมคะ เราก็เป็นเท่านี้เนาะ ได้ไหม มันก็จะเป็นปีกออกมายาวโดยที่ฐานของกระทงไม่จำเป็นต้องใหญ่ ถูกไหมคะ เนี่ย เราก็ทาบว่าเราจะให้กระทงเขายาวสักเท่าไหร่ อันนี้ก็คือเป็นตัวฐานที่จะทำรอบ แล้วเราก็ยาว อันนี้ Kru~noo มองแล้วว่ามันก็น่าได้สักประมาณเท่าไหร่คะ เอาที่4นิ้ว Kru~noo ก็จะมาหั่นในนี้4นิ้วนะ เดี๋ยวเราของเราเองไม่ต้องห่วง มีเยอะแยะ 4นิ้ว 4นิ้วเราก็ไอ้นี่ไป นะ เราก็จะตัดไซส์เท่านี้ตลอดถูกไหมคะ บ้านพี่อยู่ที่ไหน อยู่สวนผึ้งราชบุรีค่ะ 322 ดวงตาขอบคุณมากนะคะ มาดูสาธิตการทำกระทงไม่หลงทาง <laughs> มาค่ะ นี่ เห็นไหมคะ เราก็จะได้แบบนี้ทุกคน เราก็เอาใบเดิมมาทาบ วิธีง่ายๆเนาะ ไม่ต้องไปวัดบ่อยๆ แล้วก็เอาใบเดิมมาทาบเนาะ แล้วก็หั่นไป นี่ นิ้วเอาไว้นะ <laughs> นิ้วเอาไว้นะ ไม่ต้องหั่นไปด้วยนะ นี่ หลังๆก็จะอ่อนหน่อยเนาะ ไม่เป็นไร แต่ถ้าอ่อนมันจะไม่ค่อยสวย มันจะไม่ชี้ แค่นี้พอ อันนี้ไม่เอา มันอ่อนไป เดี๋ยวขอตัดอีกสักหน่อยหนึ่ง อยู่หนองคายเหรอ อยู่ใกล้ๆหนองคายเหรอ อ๋อ ฮัลโหล Kru~noo อยู่ราชบุรี แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่บ้านเกิดนะ บ้านเกิดอะเป็นคนจังหวัดระยอง แต่ว่าก็มาอยู่กรุงเทพเนาะ แล้วก็สามีเป็นคนกรุงเทพ แล้วก็ ตามสามีมาที่นี่ ใครแท็กอะไรในห้องนั้นเอ่ย ตามสามีมาอยู่ที่นี่ ที่นี่ก็จะเป็นบ้านเหมือนคล้ายๆว่าบ้านรับรองของครอบครัวเขาอะ Kru~noo ก็มาขออาศัยเขาอยู่ ขอคุณแม่ว่า เมื่อก่อนที่นี่เลี้ยงวัวค่ะทุกคน เลี้ยงวัว แล้ว Kru~noo ก็เลยมาขอคุณแม่ของสามีว่าเราจะเกษียณอายุแล้วเรามาอยู่ที่นี่กัน นะคะ เราก็เลยมาอยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่ก็ใช้เงินไม่เยอะค่ะ วันหนึ่งก็ถัวเฉลี่ยก็วันหนึ่งประมาณ100ไม่เกิน200ส่วนใหญ่ก็จะจับปลากินเอง จับปลาในบ่อ เพราะเรามีบ่อปลาอยู่400ไร่ เอ้ย 4ไร่ แล้วก็มี หาเห็ด ปลูกทุกอย่างเอาไว้กินเองอะค่ะ Kru~noo หนีตามผู้บ่าวมา <chuckles> ใช่ ตามผู้ชายมาอยู่ที่เนี่ยแหละ เพราะว่า Kru~noo ตั้งใจไว้ว่าเมื่อเราสูงอายุแล้วอะอยู่ในเมืองไม่ไหว เมื่อก่อนก็ทำงานในกรุงเทพอะค่ะ ทำงานในกรุงเทพ แล้วก็พอมาอยู่ที่นี่ก็ ตั้งใจว่าจะช่วยเหลือชุมชนอย่างน้อยก็ ทำข่าวสารอะไรต่างๆให้เขาได้รู้เนาะ สนับสนุนการท่องเที่ยว แล้วก็วัฒนธรรมของที่นี่นะคะ ว่ามีอะไรยังไงบ้าง ก็เลยมาเป็นครูอาสาเนี่ยแหละค่ะ แล้วนอกจากเป็นครูอาสาแล้วเราก็เป็นครูสอนออนไลน์ Kru~noo สอนทำคอนเทนต์นะคะ สอนทำคอนเทนต์ สอนสร้างตัวตน สอนทำเพจ ขายของในเพจนะคะ ก็ Kru~noo ก็ขาย น้ำผึ้ง แล้วก็ปลูกมีน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งจากธรรมชาติ <chuckles> 4 ไร่ 4 ไร่ ดีมากๆ ขอบคุณค่ะ เจ๊ตุ๊กตาบอกว่าสวัสดีเจ๊หนิง มามาแม่แมวกวนๆสตอรี่ สวัสดีค่ะครู สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทำกระทง เขาเรียกใครนะ วันนี้ได้แล้วนะคะ ทำไม่เบ้า เขาเรียกว่าอะไรนะ ฐานกระทงไม่ต้องใหญ่ แต่มันทำให้กระทงเราใหญ่ ทำยังไง เดี๋ยววันนี้มาดู โอ้ยลืมกดไฮไลท์